โชควิ่งเข้าหา ห้า ราศี การเงินโดดเด่น เทวดาให้พร มีเกณฑ์ถูกรางวัลครั้งใหญ่ในชีวิต หนึ่ง ราศีเมษ ช่วงนี้โชคชะตาของราศีเมษถูกเปิดด้วยดาวแห่งลาภผลและความสำเร็จแบบฉับพลัน เหมือนจักรวาลกำลังเร่งพลังบุญกลับคืนมาให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่เคยทำมานานจะเริ่มเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน โดยเฉพาะงานที่ใช้การตัดสินใจรวดเร็ว โปรเจกต์ออนไลน์ หรือการค้าขายแบบลงมือแล้วได้ผลทันที เมษมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่จากการเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน หุ้น หรือแม้แต่การเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ที่คุณไม่คิดอะไร แต่กลับได้เงินมาหนัก คนที่เคยติดหนี้ ติดเครดิต หรือมีภาระการเงิน จะพบทางออกแบบอัศจรรย์จากผู้ใหญ่ หรือคนที่คุณไม่เคยคาดคิด เรื่องงานจะมีคนเสนอโปรเจกต์ หรืออยากร่วมลงทุนกับคุณ ความรักมีพลังดึงดูดคนเก่ง มีฐานะเข้ามา ความปังโชคใหญ่แบบตั้งตัวได้ เปลี่ยนชีวิตได้ในคืนเดียว สอง ราศีพฤษภ ช่วงนี้คือช่วงเวลาที่ราศีพฤษภถูกปลูกให้รุ่ง ดวงดาวการเงินเปิดแบบไม่มีลิมิต คุณจะมีเงินไหลมาแบบ สองถึงสาม ช่องทาง โดยไม่ได้เหนื่อยมากเท่าที่ควร ใครทำธุรกิจมีเกณฑ์ปิดดีลใหญ่ ลูกค้าใหญ่ หรือขยายกิจการ พฤษภโดดเด่นเรื่องเงินก้อนแบบเซอร์ไพรส์และโชคลาภจากผู้ใหญ่ มีคนหยิบยื่นโอกาสการเงินให้ โดยไม่ต้องแย่งไม่ต้องรีบ การเสี่ยงโชคมีเกณฑ์โดดเด่น โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับบ้าน รถ หรือวันเกิด ความรักเป็นพลังเสริม คนรักนำความโชคดีมาให้ สาม ราศีกันย์ ดาวบุญและดาวความสำเร็จเข้าแบบซ้อนกัน ถือเป็นฤกษ์ทองของการได้รับทรัพย์สินใหญ่ ช่วงนี้การดึงดูดเงินจากการทำงานที่ใช้ทักษะเฉพาะตัว งานยากงานละเอียด จะสร้างผลตอบแทนมหาศาล มีเกณฑ์ถูกชี้เป้าให้รับผิดชอบงานสำคัญ แต่กลับกลายเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงและเงิน โชคลาภมีเข้ามาแบบหลบๆ ซื้อเล่นๆแต่ได้จริง หรือมีคนบอกเลขให้ การเดินทางหรือไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเปิดดวงแบบแรงมาก ความรักเป็นช่วงที่เสน่ห์แรง ต้องระวังความคิดเยอะ จะพลาดสิ่งดีๆ สี่ ราศีธนู ดวงการเงินของราศีธนูเข้าสู่โหมดทวีคูณ รายได้จากงานเดิม เพิ่ม รายได้จากงานใหม่เกิด และมีคนเรียกใช้บริการคุณมากขึ้น พลังดวงของคุณดึงดูดเงิน ความสามารถส่วนตัว และความกล้าเสี่ยง ใครกล้าลงทุนตอนนี้ มีโอกาสได้กำไรหลายเท่า ภายในระยะเวลาสั้นๆ โชคลาภเฉียบมาก โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับวันสำคัญ หรือคนที่ล่วงลับ ผู้ใหญ่ หรือคนต่างถิ่นจะนำโชคมาให้ ความรักได้คนเก่งมีเสน่ห์และช่วยกันต่อยอดความสำเร็จ และ ห้า ราศีมีน ช่วงนี้เป็นจังหวะปาฏิหาริย์ทางการเงินสำหรับราศีมีน สิ่งที่คุณเคยทำด้วยใจดีทำด้วยศรัทธากำลังย้อนกลับมาเป็นผลลัพธ์แบบจับต้องได้ ราศีมีนมีเกณฑ์ได้เงินจากความเมตตาและโชคแบบสวรรค์จัดให้ เช่น ได้รางวัลใหญ่ ของขวัญ เงินย้ายมือ หรือมีคนโอนเงินให้เหนือความคาดหมาย งานสร้างรายได้ที่สองจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ทำเงินหนัก ความรักยังช่วยส่งเสริมให้กำลังใจ และเป็นแรงผลักดันให้คุณรวย